สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า นี่ กระเทียมพริก น้ำตาลเด้เนี่ย เพื่อว่าจะบ่ให้มันกระเด็น ยายหนิงจะตำส้มตำจ้ะ ตำส้มตำกิน ฟิล์มไปเอาปลาอยู่ ซื้อปลาเผา แบบนี้เราพี่น้องจ๋า มะนาว เปลือกมันหนา แต่น้ำก็หลายอยู่เด้ ทำการบีบมะนาว ต้องใส่เปลือกนำ จะได้หอม หลาย ลืมหยัง ลืมหยัง มะกอก มะกอกพี่น้องเอ้ย ไป ไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มะละกอ ก้อยยั่วเด้อพี่น้อง ครกน้องฟิล์มน้อย ครกยายหนิงใหญ่ มันก็เลยต้องใส่ทีละน้อยซะก่อน ทีนี้ก็ซั่ว รอกินกับปลาเผา ตากล้องก็ได้เนาะ <laughs> อยากให้พี่น้องมาเห็นเด้ คักแน่อีหลีเด้ ซูม ซุปเปอร์ซูม กบซุปเปอร์ซูมนะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวจะชิมพี่น้องจ้ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ โอ้ย พี่น้อง อัวรัว อัวรัว ชิมก่อน อย่าบอกไผเด้อ แซ่บอีหลี จะเทให้ดูนะจ๊ะ ซูมมาใกล้ๆ <laughs> พี่น้องสิอยากน้ำบ่ ฝีมือยายหนิง จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปกินกับ ปลาเผานะคะ แล้วพี่น้องมาเด้อ ว่าสิได้กินปลาก็เลยได้กินไก่ เพราะว่าบ่ได้เผาเองว่าจะไปซื้อ
เอายันบ่เห็น
กินกับเด็กๆ
อยู่เด้อผู้ใดอยู่ไกล มันเหนียว
ผัก หวานใจน้องพิมพ์ผัก
อืม
ปลาอีกัว
ตับ
ตัวจากบานละไก่อยู่ทั้งอ่ะ
120 บาท
แจกตับผลไม้ เอา มันขอพี่โก้อะ
เอา ไว้ถ้าตำตัวน้ำปลาร้าน้องพิม
เอา
มันอยู่ในตลาดนัดเนาะมันมีอยู่
เนี่ย เอาไว้ยังไง
<laughs> เอาให้คืนให้
อืม
ก่อหลักด้วยเนาะ หลักมาแต่บ้านได้พี่น้อง
เอาละ รอต้องว่าขอไประวังนะ
แล้วก็เหลือเบิ่งเซ้ยล่ะ ไปที่ถ่ายน้องฟิล์มมาต่ำ ไปซื้อป่า หนูเขา เกี่ยวกันแล้วล่ะพี่น้อง
มันแรงแข่งงานป่ะ
หึบ่จ้ะ มื้ออื่นยามมื้อแลง
อืม
นัดกินข้าวแล้วก็นอน เพิ่งออกกลับมา
แม่นยังอีก
ว่ามันตำหวานเนี่ยไม่ตักนะ ขายบ่เบิดก็มาย่างเรื่อยๆนะ มันแข็งกระแดเนาะ
ไกลก็ไกลเอาหนักไปให้หมดนะ
คอยกันหน้าน้องละ
ไปปะ
ไปเต็ม ผู้ใดอยู่ไกลก็ตักให้กัน อาหารเช้าพี่น้อง เอาสวยๆด้วย ปกติก็กินเกือบเที่ยงพอดีเนาะ มื้อนี้ตื่นขึ้นหิวข้าว เขียวน้องฟิล์มลูก วิวอนก็มีอยู่ซุหม่อง ไก่ย่างวิเชียรเจ้น้องฟิล์ม
จ้ะ
วิเชียรไหนบ่
มีแค่ไหนอยู่บ่วิน
ไก่ย่างบ่อวิน
อืม
ไป
ไปขอเบิดเติมเขากันเนาะ นอนอยู่ใกล้หมอเขา บางนี้ก็บ่ไปกินซอยเขา ป้าลืมใส่ตู้ตอนนั้น
เนี่ย
เนาะ อันนี้ได้หลายๆ ทำตลาดยายหนิง20 บาท อยู่นี่กำละ10ไพเสีย ปลาจอมเป็นหอย ถุงละเซา ลืมซื้อเอาหนัง เอาไว้กลางพักขี้เหล็กนะ
ไปบ้านมัน
เอาไปโดด
หมดกินเบิดแล้วลูกมันสิเหี่ยวเบิด เวลายำเอาน้ำปลาร้าเนี่ยใส่กับแซ่บน้องฟิว
จ้ะ
มีปลาร้า25 บาทมองงานป้าไปกับพี่น็อตเมื่อวาน ป้าไปกินแต่อันนี้ล่ะ
มันพอดีมันบ่เค็มมันบ่
ใส่เครื่องใส่อ่อมจ้ะ ไอ้มีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ ปลูกผักขารวย แต่ผักขานี่เฮ็ดกำละ 10 ละ 10 บ้านเฮาก็บ่อึดแต่ผู้ซื้อ มาเด้อพี่น้อง กินหลายคนแซ่บ เผ็ดแซ่บ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้องจ้ะ เผ็ดแฮงหากินน้ำก่อน แล้วก็โทรศัพท์ย่านมันเต็มก่อนแหม ลาพี่ลาน้องเด้อจ้า สวัสดีค่ะ